่างๆ ตัวผมเองกับคนซ้ายมือผมเนี่ยคือท่านผู้จัดการวิไลเยกโทเป็นผู้จัดการศูนย์บริหารหนี้ มาช่วยแก้ไขปัญหาหนี้ นะครับปรากฏว่าเราก็ชวนกันทำงานเพื่อพี่น้องเพื่อนครู มีหลายคน กู้ได้แก้ไขปัญหาให้นะครับผมเองสกสคเป็นสื่อกลางเนื่องจากว่าคนนี้ แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับท่านผู้จัดการวิไลเนี่ยท่านจะ เสนอแนะอย่างไรหาทางออกอย่างไรสำนักงานสกสคเนี่ยได้รับความเมตตาจากผู้จัดการศูนย์อาหารหนี้ ผมอะไรก็เรียนถามท่านโอกาสนี้ก็ ขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วก็เรียนเชิญท่าน
ท่านผอ.และสวัสดีนะคะ อาจารย์ในฐานะผู้ค้ำทุกท่านเลยนะคะ สหกรณ์ ก็ดำเนินการกับคนค้ำโดยหักเงินคนค้ำประกันถูกต้องไหมคะ เช่นเดียวกัน แต่ธนาคารออมสิน ไม่ได้ถูกแต่งตั้งสมัยก่อนธนาคารออมสิน ถูกกำหนดว่าใครปล่อยกู้อันดับหนึ่งได้หักก่อน ต่อมามีพรบใหม่ มีพระราชบัญญัติใหม่ของสหกรณ์ สหกรณ์เป็นที่แรกที่หักเงินเดือนคุณครูได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ธนาคารออมสินรับทราบตามกฎหมายดี ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาอะไร โดย 30% ให้คงเหลือไว้ดำรงชีพ แต่ออมสินก็มีความหวังว่าผู้กู้จะเอา 30% มาชำระให้กับธนาคารออมสิน อันนี้คือข้อสันนิษฐานเบื้องต้น แต่ ไม่มีผลเช่นนั้น หลังจากหักไม่ได้ ก็ส่งผลทำให้มีหนี้ค้างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังคิดว่ามัน ยังไม่ทางสุดท้ายที่เราจะส่งดำเนินเรื่องดำเนินคดีต่อไป เราก็ใช้วิธีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ โดยทางออมสินเองฝ่ายเดียวปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับคุณครู จนถึงลดดอกเบี้ยให้จ่ายแค่ 25% พบว่าเขานอนป่วยติดเตียง คุณครูผู้ค้ำก็อาจจะเฮ้ยเงื่อนไขนี้ถ้าช่วยกันไปก่อนก็ส่งไปก่อนเพื่อยืด การถูกดำเนินคดีต่อไป แต่บางครั้งเราขาดความเข้าใจ หรือบางครั้งสิ่งที่อยู่ในใจเราก็คือ มันน่าโมโห ทำไมไม่จ่าย แค่นี้ไม่จ่าย ถูกไหมคะ แต่ความโมโหของเรา มันไม่ได้ถูกดำเนินการออกมาในรูปของการชำระ หรือทำให้ยอดค้างมันหายไป ธนาคารออมสินก็ดูมองที่ยอดที่มันสูงขึ้นสูงขึ้น มันก็เลยต้องส่งดำเนินการไปตาม ระบบของธนาคาร อันนี้คือที่มานะคะ แล้วก็ พอเรื่องนี้ ทราบถึงท่านผอ.เพราะทำงานคู่กับท่านผอ.ตั้งแต่มาอยู่ที่ศูนย์ เข้ามาโดยที่ไม่ได้รู้จักท่านผอ.เลย แล้วก็ทำงานคู่กับท่านผอ. 2 ปี ปีนี้เข้าปีที่3 สิ่งที่ได้จากการ เชื่อท่านผอ.ต้องใช้คำนี้เลยค่ะเชื่อ คุณครูผู้ค้ำ จะได้รับการแก้ไข ดังนั้นนะคะครูผู้ค้ำต้องมาฟังตรงนี้
เนี่ยถ้าฟ้องผู้กู้เวลาเขาฟ้องเขาจะสืบทรัพย์ผู้กู้ผู้ค้ำ นี่สมมติผู้ค้ำมี4คน เขาก็จะไปอายัดทรัพย์ผู้ค้ำคนนั้นแล้วก็นำเนี่ยมา ก็เลยผมก็ได้ขอเจรจากับ พีรพัฒน์ วัชรินทรางกูรนะครับผู้อำนวยการสกสค.จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้เราเห็นว่า ครูบาอาจารย์เดือดร้อนครับสมาชิกชปคชปสเดือดร้อน ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้ให้กับสมาชิกเมื่อผู้กู้ไม่ชำระผู้ค้ำประกันก็เดือดร้อนก็ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
ท่านครับมีจำนวนเท่าไหร่ครับ ของครูที่มีปัญหาในเรื่องนี้ครับ
ครับไอโครงการนี้ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าร่วมมือกันระหว่าง1สำนักงานสกสคจังหวัดเพชรบูรณ์2ศูนย์บริหารหนี้ ธนาคารออมสินเขตเพชรบูรณ์3สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบูรณ์และ4สหกรณ์สามัญศึกษาเพชรบูรณ์จำกัด ทั้ง4หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ปล่อยเงินกู้ให้กับครูขณะนี้ครูมีปัญหาทั้งหมด 1,181 รายที่จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเราจึงเชิญผู้กู้ผู้ค้ำมาเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาเป็นภาระของเราที่จัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ
ครับแนวทาง เบื้องต้นนะครับจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
แนวทางเบื้องต้นตอนนี้เราก็มีหลายโปรโมชั่นให้ครูเลือกนะครับครูบางคนก็เลือกที่ผ่อน ดอกเบี้ย 25% บางคน 50% บางคน 75% บางคนก็เริ่มผ่อนนะครับบางคนผู้ค้ำก็ช่วยผู้กู้ผ่อนบางคนผู้ค้ำก็ปลดภาระการค้ำประกันบางคนผู้ค้ำบางคนก็ไปติดตามผู้กู้มาเพื่อให้ชำระหนี้ก็ทำให้ทุกคน สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้
ครับสุดท้ายนะครับท่านผอ.ครับมีนโยบายหรืออยาก ความปรารถนาดีอยากท่านผอ.ท่านมีแนวทางอะไรที่จะให้กับครูครับ
ขณะนี้ ผมอยากจะให้ครูเนี่ยมีหนี้ทางเดียว มีหนี้ทางเดียวมีหนี้กับสถาบันการเงินทางเดียวขณะนี้ครูที่มีหนี้ออมสินมีหนี้อยู่กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอยากให้รวมกันพอรวมกันแล้วก็ผ่อนชำระ ทางเดียวแล้วก็อาจจะขอความอนุเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงหรือว่าจะเลือกว่าเป็นหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็มาเป็นหนี้สหกรณ์ออมสินที่เดียวนะครับก็ให้ออมสินได้ลดอัตราดอกเบี้ยที่ดีขึ้นก็ทำให้สมาชิกสามารถส่ง